ไหนใครบอกอยากแซบวันนี้จัดให้ นี่คือร้านนิยมแซบร้านอาหารที่ไม่ได้มีดีแค่แซบแต่บรรยากาศคือธรรมชาติสู้ซ่า
ถึงแล้วครับ ร้านนิยมแซ่บนครปฐมของดีที่คนนครปฐมห้ามพลาด จะแซ่บแค่ไหน ไปดูกันเลย ไป
เมนูทีเด็ดหมูคลุกฝุ่น เอานี่แค่ชื่อเมนูนะ ไม่ใช่ว่าเขาทำตกพื้นมาเด้อ หมูนุ่มหมักเข้าเนื้อได้กลิ่นโชยมาตั้งแต่ออกจากครัว หอมมาก บอกเลยว่ากัดทีละมุนไปทั้งปาก
ทีเด็ด
ต่อกันด้วยส้มตำชื่อตามร้าน จะไม่ลองได้ไงตำนิยมแซ่บมะละกออย่างกรอบน้ำปลาร้าโคตรนัวเผ็ดซีดซาดใครกินแล้วไม่ซีดคือลิ้นอาจจะมีปัญหา ใส่มาให้ทั้งแซลมอนกุ้งสดหอยอุ้ยบอกเลยว่าของชอบ เมนูต่อไปให้ใจไปเลยกับปลากระพงทอดน้ำปลา ซึ่งวัตถุดิบที่เขาเอามาทำบอกเลยว่าสดมาก อันไหนเอามาเป็นได้คือเอามาแบบเป็นๆทอดมาแบบกรอบๆไม่เชื่อลองฟังเสียง
มีความหอมเค็มกำลังดีครับ ไม่อมน้ำมันด้วย คนรักษาสุขภาพกินได้นะครับ
บอกแล้วว่ากรอบจริงๆ
และดูนี่ โอ้โห
เล้งแซบบอกเลยว่าหม้อนี้คือซดแล้วตื่น น้ำซุปเดือดปุดๆแซบจนเหงื่อแตก เนื้อเล้งเปื่อยละลายในปากไม่ต้องแทะให้เมื่อยฟันแต่จังหวะที่พี่แกแทะไม่รู้อันไหนฟันอันไหนเล้งกันเลยนะครับเฮ้ยแต่ถ้าใครกินไปแล้วกลัวร้อนบอกเลยว่าเขามีห้องแอร์ให้นั่งกันเย็นๆฉ่ำๆนะจ๊ะ และต่อไปเมนูสุดว้าวกับกุ้งกะหรี่ลาวา เอากุ้งนัวๆกุ้งโตๆทอดกับกรอบราดซอสไข่เค็มหอมกลิ่นกะหรี่มันถึงใจจนต้องขอข้าวเพิ่ม บอกเลยว่ากุ้งที่ร้านนี้เขาตักขึ้นมาจากน้ำกันสดๆเลยเด้อกินของคาวแซบจนตาตื่นขอพักไปดื่มของหวานกันบ้าง กินเผ็ดมาแล้วก็ต้องดับไฟในปาก น้ำแตงโมปั่นหวานฉ่ำเย็นเจี๊ยบสดชื่นระดับ 10 เต็ม 10
หวานเจี๊ยบ
ไม่ได้ว่านะ
นะ
ไม่ไหวละ สักคำเหอะปลาร้านัวเกิน หืม
เนี่ย
อร่อยมาก อร่อยมาก
ไปได้แล้วเดี๋ยวหมด
ยั่วกันจนทีมงานน้ำลายแตกไปเลย และปิดท้ายกันด้วยบิงซูลอดช่องนี่คือขนมไทยเกาหลีมาเจอกันน้ำแข็งใสเนียนๆลอดช่องหนึบหนับกินแล้วอยู่เมืองไทยแต่หัวใจผมมาอยู่เมืองหนาว
อยากกินนะดิอยากกินนะดิ
อยากอยู่ขอคำหนึ่งได้ปะ
หน้าไม่ได้แต่งยังอยากออกกล้องนี่
ร้านนี้คือสายเขียวแต่ไม่เกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายนะเฮ้ย ต้นไม้เยอะสดชื่น ร่มรื่นนั่งกินข้าวไปลมพัดไปเย็นสบายจนเกือบเผลอหลับมุมถ่ายรูปก็เพียบนั่งชิลนั่งเก๋ถ่ายลงโซเชียลคือมีแต่คนถามว่าไปเที่ยวไหนมา ใครอยากแซบแบบเราก็มาที่นี่เลยร้านนิยมแซบศาลายาก่อนถึงแยกสายห้ามาเถอะเดี๋ยวนกถามหา
สวัสดีครับ
เนี่ยบอกแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วครับกับร้านนิยมแซ่บต้องขอบคุณมากๆครับร้านเบค56 สนับสนุนทำคลิปนี้ขึ้นมา ถ้ามีร้านหน้าอยากให้เราไปที่ไหน คอมเมนต์มาได้เลยครับข้างล่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ